วันนี้น้องเจี๊ยบพามาชมบรรยากาศในสวนนะคะ ทุกคน มาเลยจ้า มาชมบรรยากาศกันนะคะ พี่น้องจ้า เอาบรรยากาศในสวนเนาะ พืชผักสวนครัวมาให้ชมกันนะคะ เอากะมังก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> มาดูผัก อันนี้เป็นผักอะไรนะ ผัก <laughs> ลืมชื่อแล้ว <laughs> นะ ผักโหระพา เริ่มอายุน้อยแล้วเนาะ ก็เริ่มลืมชื่อแล้วว่าซั่น โอ้ย นอนน้องนิ่งหัวเราะแม่อีกละ นี่นะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันเนาะ มันยังเนาะบาดนี้ ลูกชิ้นนึ่งก็มาค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกไม้งามเลยค่ะพี่น้อง ป๊าดเถอะ บรรยากาศนะคะ โอ้ น้องนิ่งกำลังอันปลูกไอ้มะระเนาะ นะคะ นี่ คุณนายแหวนเพชร คุณนายแหวนเพชร คุณนายตื่นสายนะคะ ทุกคน เอาเจ้าขึ้นมาลูกชิ้นนึ่งใส่ข่อยพ่อใหญ่ มาดูน้องนิ้งกำลังขุดเสานะคะ ทุกคน ขุดเสาค่ะพี่น้อง ขุดเสา บรรยากาศในสวนนะคะ มาดูพืชผักสวนครัว ชมไปชมมากะบ่พ้นนั้น ว้าย หน่อไม้กิมซุงข่อย โอ้ย สะออนค่ะพี่น้องจ้า แหนงหน่อไม้กิมซุงค่ะพี่น้อง โอ้ย หน่อบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย นางได้หดน้ำอีกบ่ลูกนี่ บ่ นี่กำลังงามเลยแม่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะ ต้นใหญ่หน่อใหญ่ๆ ออกให้น้องเจี๊ยบกินแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้กิมซุงนะคะ นี่บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันเนาะ ไป มาเบิ่งฝั่งทางนี้นะคะ มาดูฝั่งทางนี้ต้นแคแล้วเนาะ ต้นแคค่ะพี่น้อง ต้นแค ต้นพริก กำลังงามงามค่ะ น้องนิ้งเอาเปลือกไข่ใส่เนาะ ข่าใหญ่นะคะ ข่าใหญ่ต้นตะขบ อุ้ย น้องเจี๊ยบกับน้องนิ่งกินซุมื้อค่ะ ต้นตะขบใหญ่บ่ทันสุกบ่ทันค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> นะคะ เห็นไอตัวอะไรนะลูก มากินด้วยนะคะ ทุกคน อะไรกระรอก เมื่อวานเมื่อก่อนเห็นกระรอกมากินเนาะ เห็นกระรอกมากินค่ะพี่น้อง อู้ ขาใหญ่กว่านี่งามงามค่ะพี่น้องจ๋า พุ่นเพิ่นแตกหน่ออีกแล้วค่ะ เริ่มแตกหน่อออกมาอีกแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวขุดไปใส่ต้มไก่ซะบ่ ใบมะขามอ่อนก็มีนี่ค่ะพี่น้อง วันนี้น้องนิ้งจะแกงปลาให้แม่กิน เดี๋ยวจะเก็บใบมะขามอ่อน ในสวนเฮาก็มีหลายผักค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ มาชมบรรยากาศตรงนี้ก็เริ่มรกอีกแล้วเนาะ ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ค่ะ ว่าจะเอาไปทาหน้ากันนะคะ ไปทาหน้าให้ความชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำใบหนาเนาะโอ้ยดอกไม้นี่ ต้นไงออกดอกเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไอ้มาชมกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวจะพามาชมอีกทีนะขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้บายบายก่อนจ้า